ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ BMW สามสองสาม ไอ คันนี้เป็นโฉม e46 ปี สองพันสอง ครับ เป็นโฉมตาตก ออปชั่นเต็มไฟฟ้าทั้งคัน เกียร์อัตโนมัติ แอร์แบ็ก แปด ใบ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย cruise control ม่านหลังไฟฟ้า ล้อแม็ก M Sport ขอบ สิบแปด แท้ ยางมิชลิน ชุดแต่ง เอ็ม หนึ่ง แท้ รถพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ดีมากพร้อมใช้งาน ภาษีปี หกหก เอกสารพร้อมโอน รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ